ตัวเราแค่นี้เองอะเทียบกับความใหญ่ของเขาคลังนอก คือใหญ่มาก สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับสู่ช่อง Max My Story วันนี้เรามาอยู่กันที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ หรือเมืองศรีเทพนั่นเอง โห ขนาดมาวันธรรมดานะ คนเยอะมาก ก็คือมาถึงเนี่ย ก็คือจะมีลานจอดรถแล้วก็จอดรถ วันนี้มาสองคนกับกับแม่ เอารีบเดินหนีเลย <laughs> อันนี้คือบริเวณลานจอดรถฮะ ขนาดวันธรรมดาเนี่ยคนเยอะมาก แต่เราก็จะไปซื้อตั๋วเข้าชมกันตั๋วคนละ ยี่สิบ บาทนะ บุคคลอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปคือเข้าชมฟรี แล้วก็ค่าจอดรถอีก ห้าสิบ บาท
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ตั้งอยู่อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ สรุปให้เข้าใจง่ายๆเนี่ย ก็คือเมืองโบราณศรีเทพ เป็นเมืองโบราณในวัฒนธรรมทวารวดี จากการค้นพบทางประวัติศาสตร์ คือการตั้งถิ่นที่อยู่อาศัยของผู้คนตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ จนได้รับวัฒนธรรมทางศาสนาจากอินเดีย ทั้งศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพระพุทธศาสนา ทำให้เมืองศรีเทพมีการนับถือศาสนาที่หลากหลาย ทั้งพราหมณ์ พุทธ เมืองศรีเทพ มีเนื้อที่ประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ไร่ แบ่งเป็นเมืองในกับเมืองนอก ส่วนที่เราจะไปเที่ยวกันวันนี้ก็คือ บริเวณเมืองใน แล้วก็เขาคลังนอก
หนูมากี่คนจ๊ะ
มาสองคนครับ แม่หนึ่งคนผู้สูงอายุ
สูงอายุหนึ่งยกเว้น
ครับ แล้วก็รถหนึ่งคันครับ ไป ข้ามสะพานเลย แล้วเราก็จะไปรอรถราง คือ Amazing มาก วันธรรมดา เรามาวันพฤหัสนะ แต่ว่าคนเยอะมาก คิดดูเสาร์อาทิตย์คงแบบแน่นเลย ใครจะมาที่นี่นะ ก็คงมีรถส่วนตัว เพราะว่ารถประจำทางยังไม่มีนะ นอกจากแบบเหมารถเข้ามา
ตัวตัวด้วยนะครับ
ครับ มาสองคนครับ
ครับผมตั๋วสี
ครับผม
ขึ้นรถรางที่เต็นท์สีขาวด้านหลังนะครับ
เขียวแล้วก็ตั๋วสีส้มนะครับแล้วก็รถรางนะครับ
ครับขอบคุณครับ
จะอ่ารอรับเราบริเวณเต็นท์สีขาวนะครับ ทางด้านซ้ายมือครับผม
เป็นสีขาว ครับ นี่นะเราก็เดินมาแล้วเราก็ให้เจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วเมื่อกี้เขาก็จะปั๊มเป็นรูๆ แล้วเราก็จะมารอรถรางที่เต็นท์สีขาวตรงนี้ คนคันนี้เลย ไปขึ้น ไปฮะ ขึ้นรถรางกัน รถรางมาแล้ว
ก็ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ เข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพค่ะ และส่วนที่เรากำลังนั่งรถเที่ยวชมกันอยู่ตอนนี้ เราเรียกกันว่าเมืองในค่ะ เนื้อที่ของเมืองในตรงนี้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย ไร่ จะมีกลุ่มโบราณสถานที่สำคัญหลักๆ สาม จุดก็จะประกอบไปด้วย ปรางค์ศรีเทพ เขาคลังใน แล้วก็ปรางค์สองพี่น้อง ทางฝั่งด้านซ้ายมือที่เรากำลังผ่าน อันนี้เป็นสระน้ำ หกสิบเก้า สระที่เหลือหน้าตาประมาณนี้ ส่วนสระนี้เป็นสระในยุคสมัยทวารวดีค่ะ สังเกตรูปทรงของสระจะเป็นรูปทรงกลมนะคะ อันนี้เป็นสระเดิมๆที่ไม่ได้มีการขุดลอกขึ้นเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวรถจะจอดให้แล้วเดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมกระดูกที่อยู่หลุมภายในตัวอาคารนะคะ พอชมเสร็จก็กลับมาขึ้นรถตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เชิญเลยค่ะ
ไปทางไหนนู่นเดินไปทางนี้ เดี๋ยวเราไปดูโบราณวัตถุกันนะฮะที่อาคารนี้คือรถรางจะจอดให้ที่แรกเนี่ยก็คือเราจะไปดูพวกโครงกระดูกที่เขาขุดค้นพบกันณบริเวณ สถานที่แห่งเนี้ย เมืองศรีเทพไปดูกันข้างใน ไป ในอาคารนี้
ตรงนี้เนี่ยคือหลุมขุดค้นพบโครงกระดูกช้างอายุ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปี แสดงให้เห็นถึงมีการใช้สัตว์เป็นพาหนะลากจูงในการสร้างเมือง และยังพบโครงกระดูกมนุษย์ เครื่องใช้
ไปฮะเดินทางกันต่อ
นะคะจะเห็นว่าบริเวณตรงนี้มันเป็นเนินที่ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ มีอาคารประกอบพิธีกรรมอยู่ใกล้ๆตรงเนินนี้ พบแหล่งน้ำด้วยกันทั้งหมดจำนวนสองแห่งค่ะ หน้าอาคารหนึ่งสระแล้วก็บริเวณด้านหลังอาคารอีกหนึ่งสระแล้วก็เราพบพวกเศษภาชนะดินเผาที่แตกหักเป็นชิ้นเล็กๆค่อนข้างเยอะ บนบริเวณผิวดินตรงนี้เราค่อนข้างมั่นใจว่าขุดลงไปด้านล่างตรงนี้น่าจะมีร่องรอยหรือว่าหลักฐานอะไรที่สำคัญ ปรากฏว่าเราขุดไปก็เจอหลักฐานที่สำคัญก็คือโครงกระดูกช้างแล้วก็โครงกระดูกมนุษย์นั่นเองค่ะ และจุดต่อไปนะคะ เราจะเริ่มเข้าสู่วัฒนธรรมที่เรียกว่าสังคมเมืองค่ะ เดี๋ยวจุดแรกเราจะไปส่งให้นักท่องเที่ยวเริ่มชมกันตั้งแต่ปรางสองพี่น้องนะคะ พอชมตรงนี้เสร็จแล้วก็เดินไปชมคนแคระที่ใต้หลังคาเขาคลังใน แล้วก็เดินไปชมปรางศรีเทพอีกจุดหนึ่งถ้าพร้อมกับรอรถกลับตรงเต็นท์ขาวด้านนี้นะคะ ท่านไหนที่จอดหน้าเต็นท์สามารถขึ้นกลับได้ทุกคันเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
ไปฮะ ไปเดินเที่ยวกัน เดี๋ยวรอแม่แป๊บหนึ่ง ไป ค่อยๆเดิน นี่ค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ได้เมื่อกี้ได้ยินพี่อ่าวิทยากรเขาบอกว่า แต่เราจะไปล่อซุ้มเมื่อกี้กันแล้วก็ให้ให้สิ่งที่ไม่ดีอ่ะให้หน้าการอ่ะ กินให้หมดเลยแล้วก็ก็จะเจอแต่สิ่งดีๆไปไปตามหา ไปตามหาซุ้มประตูเมื่อกี้กัน นี่คืออารยธรรมสมัยทวารวดีฮะทุกคน ซึ่งเก่าแก่มาก ร่มรื่นมาก อยากให้ดูบรรยากาศรอบๆ คือแบบ ร่มรื่นสุด นี่ ร่มรื่นมาก ตอนนี้คือเราอยู่ณกลางเมืองของเมืองศรีเทพนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นสังคมเมือง
สถานที่แรกตรงนี้เนี่ยจะพาไปชมปรางค์ศรีเทพ เป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดู สร้างถวายพระศิวะ อายุประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปี สร้างขึ้นในยุคเดียวกันกับปราสาทหินพิมายและพนมรุ้ง
คือมันสวยมากอะทุกคน แล้วบรรยากาศดีมากๆ คือที่เนี่ยเก่าแก่ยิ่งกว่าสมัยอยุธยาเก่าแก่สมัยยิ่งกว่าสุโขทัยนะ ลองมาเที่ยวได้คือแบบ สวยงามอะแล้วก็มีเรื่องเล่า เรื่องเล่าเยอะแยะเลยอะเป็นที่ที่ควรค่าแก่การมามากอีกที่หนึ่งเลยนะ แล้วก็เราว่าเดินทาง ไม่ไกลจากกรุงเทพนะ จริงๆ มาง่ายด้วย คือมันอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็จริงเว้ยแต่มันอยู่ระหว่างรอยต่อระหว่างลพบุรี แล้วก็เลยลพบุรีมานิดเดียวก็ถึงเพชรบูรณ์แล้ว เนี่ยข้างๆปางค์ศรีเทพเนี่ยข้างๆกัน ถัดมาอีกนิดนึงตรงเนี้ย ก็จะเป็นเขาคลังในนะ เดี๋ยวเราจะไปดูเขาคลังในกันต่อฮะ โบราณสถานเขาคลังใน นี่คือธรรมจักร ธรรมจักรดั้งเดิมเลยนะทุกคน ธรรมจักรเนี่ยก็คือสัญลักษณ์แห่ง พระพุทธศาสนา ธรรมจักรมาถึงสถานที่แห่งนี้ก็แสดงว่าพระพุทธศาสนามาถึงดินแดนสถานที่แห่งนี้นั่นเอง
เขาคลังในเป็นการสร้างแบบทวารวดี อายุประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว ปัจจุบันเนี่ยเหลือแต่ฐานส่วนล่าง
ไป ไปเดี๋ยวเราไปดูประติมากรรม ตรงฐานพีระมิดกัน ตรงฐานเขาข้างใน
ใต้หลังคามีลวดลายประติมากรรมปูนปั้นประดับรูปคนแคระ ประกอบไปด้วยคนแคระหน้าคน ลิง สิงโต ช้าง แล้วก็ควายมีทั้งหมดห้าหน้า เชื่อกันว่าเป็นผู้ค้ำจุนและคอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้าใกล้อาคารหลังนี้
ในที่สุดเราก็เจอแล้วเว้ยทุกคน ทับหลังที่ว่ามันอยู่ตรงนี้ ทับหลังที่ที่ที่วิทยากรเขาบอกอะ แม่ นี่มานี่มานี่มานี่ มานี่ นี่ทุกคนอยู่ตรงปางนี้นะ ปางอันแรกเลย นี่นี่นี่ นี่ทับหลังนี้แหละ
ที่สุดท้ายนี้คือปรางค์สองพี่น้อง เป็นปราสาทสองหลังตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน ประกอบไปด้วยปรางหลังใหญ่เปรียบเสมือนพี่ อีกหลังหนึ่งยอดพังไปหมดแล้วคือน้อง เป็นเทวาลัยในศาสนาฮินดู สร้างถวายพระศิวะ ยุคเดียวกันกับปรางค์ศรีเทพ จุดเด่นคือทับหลังอุมามเหศวร เป็นทับหลังของจริง สมบูรณ์และสวยที่สุด เป็นศิลปะแบบปาปวน สลักลวดลายพระศิวะ นั่งอุ้มนางพระอุมา ขี่บนหลังโคนนทิ ส่วนด้านล่างโคนนทิเป็นรูปหน้าการคอยกัดกินสิ่งชั่วร้าย ตามความเชื่อแล้ว ใครได้ลอดซุ้มประตูนี้ หน้าการก็จะกินสิ่งที่ไม่ดีไปหมดสิ้น เหลือไว้เพียงแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้น
ตอนแรกที่วิทยากรเขาบอกว่าจะมีทับหลังอยู่อันนึงที่เป็นรูปพระศิวะนั่งอยู่บนหน้าการน่ะ เนี่ยเราเจอแล้วนะ ก็ตามความเชื่อนะ อันนี้เราเชื่อตามไปมูกัน ก็คือใครที่ลอดผ่านซุ้มประตูเนี่ยแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ออกมาเนี่ยหน้าการเนี่ยจะจะกินสิ่งไม่ดีทั้งหมดทั้งปวงออกไปให้หมดก็จะเหลือแต่สิ่งดีๆไป เข้าไปข้างในกัน ตอนนี้เราก็ ไปเดินชม บริเวณในเมืองเนี่ย ในเมืองศรีเทพเนี่ย ในจุดศูนย์กลางเมืองตรงนี้นะ บริเวณเขาเรียกบริเวณเขาคลังในนะ ก็น่าจะประมาณนี้ฮะ ครบถ้วนแล้ว เดี๋ยวเรา จะไปเขาคลังนอกต่อที่เจดีย์พีระมิดสูงๆ แบบใหญ่ๆนั่นแหละ โอเคฮะ เดี๋ยวตอนนี้ไปตามหาแม่ก่อน แม่ไม่รู้เดินไปไหนแล้ว โอเค เดี๋ยว เดินไปตรงนู้น ไปขึ้นรถรางกลับกัน ที่เต็นท์รอรถรางตรงนู้น เต็นท์ขาวๆ ไกลๆนู่นน่ะ ไป มาแล้วฮะ รถรางมาแล้ว ตรงนู้นเป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็มี แล้วก็ร้านขายของขายขนมตรงนั้นก็มีขายน้ำ ไป ไปแล้ว ในสระที่ใหญ่ที่สุดในเมือง ข้างๆตรงก่อนขึ้นรถรางอ่ะ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน ว่า มีอะไรบ้าง ของโบราณทั้งนั้นเลยนะ ที่เขาน่าจะขุดค้นพบ อืม วัตถุโบราณ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของโบราณ ของศาสนา ศาสนาฮินดูนะฮะ อันนี้คือ ฐานศิวลึง เนี่ยฐานศิวลึงทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยที่เห็นเนี่ย ใหญ่มาก เนี่ยของโบราณที่เขาขุดพบ ขุด ขุดค้นพบได้บางส่วน อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกศาสนาฮินดู เอาไหม เอาไอติม นี่ฮะ ไอติมโบราณ
เขาซื้อซื้อบัตร
นี่ ไอติม เอารสอะไรไหม ให้เลือก เอาชาไทยแท่งหนึ่งครับ
ค่ะชาไทยหนึ่ง
นี่ค่ะ
นี่ค่ะตังทอนค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ตาม นี่ ก็คือรูป รูปอันเนี้ยก็คือมันอยู่ตรงข้างล่างฐานคลัง ฐานเขาคลังในที่เราไปเมื่อกี้เนี้ย ดูดิ อันนี้คือชาไทยนะ แท่งละห้าสิบบาท ไอติมเอกลักษณ์ที่นี่ อร่อยไหม
อืมอร่อยอยู่
อันนี้พานักศึกษามาทัศนศึกษาเมืองโบราณศรีเทพฮะ แล้วก็ซื้อไอติมให้กินหนึ่งแท่ง <laughs> อืม อืม อร่อยเลยอ่ะ อร่อยจริง ไปฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูตลาด ข้างๆเนี่ยเขาก็จะมีตลาดด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดู ฮะ ตรงนี้เป็นตลาดชาวบ้าน นี่ ก็ตลาดก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปหาของกินดูดีกว่าว่ามีอะไรกิน ขนมครกด้วยมั้ย ขนมครก บรรยากาศ มีร้านขนมครก อืม ผัดไทยก็มี มีหลายอย่างเลย กินอะไรดี ขนมครกด้วยเนาะ เอาขนมครกชุดหนึ่งครับ หน้าไหนก็ได้ครับ รวมเลย ค่ะก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน มีร้านขายน้ำ เมื่อกี้เราได้ขนมครกมา แล้วก็มีร้านขายน้ำ มีผัดไทย ก็มีประมาณนี้ฮะทุกคน ของขายก็ ก็พอได้ พอได้กินแก้หิวนะ จริง นี่ได้ขนมครกมาเมื่อกี้ นี่เรามาแวะกินส้มตำร้านนี้กันฮะ คือแบบทุกคนไม่น่าเชื่อ คือแบบเมืองศรีเทพนี่แบบเป็นที่ต้องการของแบบเกือบทุกคนเลยนะ เพราะว่าเนี่ยขนาดวันธรรมดาแต่ว่ารถคือแน่นลานมาก รถเยอะมากจริงๆ นี่ให้ดูคือลานเนี้ยแน่นไปหมดเลยนะ เนี่ย มีแต่รถทั้งนั้นเลย นู่นน่ะต้องไปจอดในลานหญ้าข้างหลังนู่น ที่ต่อไปที่เราจะเดินทางไปก็คือเขาคลังนอก ซึ่งต้องขับรถไปนะ เพราะว่ามันไกล เพราะว่าเมืองศรีเทพนี่ใหญ่มาก ทุกคนดูดิ มันใหญ่มาก โอ้โห ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเขาคลังนอกแล้วนะ คิดดูดิว่าใหญ่ขนาดไหน ดูดิ แล้วดูตัวเรานะ ตัวเราแค่นี้เองอะ เทียบกับความใหญ่ของเขาคลังนอก คือใหญ่มาก เดี๋ยวจะพาไปเดินดูบริเวณรอบๆกันนะ ใหญ่มาก ต้องลองมาเห็นของจริงสักครั้งหนึ่ง สวยมากด้วย ไป ไปเดินดูรอบๆกัน
เขาคลังนอก เป็นโบราณสถานที่ใหญ่ที่สุดของเมืองศรีเทพ ตั้งห่างออกมาจากเมืองในทางเหนือประมาณ สอง กิโลเมตร เป็นมหาสถูป มีฐานขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อด้วยศิลาแลง เมื่อก่อนสันนิษฐานว่ามีเจดีย์อยู่บนยอด แต่ปัจจุบันเจดีย์ได้พังทลายลงแล้ว ที่เหลืออยู่ถือว่าสมบูรณ์มากๆ มีอายุประมาณใกล้เคียงกับเขาคลังใน สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม ถึง สิบสี่
อ่ะ เขาคลังนอก เรื่องราว อันนี้คือแผนผังนะ เนี่ยเขาจำลองขึ้นมา นี่รูปแบบจำลอง คือรูปภาพสมัยที่เขาขุดค้นกันนะ เมื่อก่อนอ่ะเป็นกองดินอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ ขุดค้นขึ้นมา กว่าจะได้กองโหขนาดใหญ่ขนาดนี้นะ บริเวณรอบๆเจดีย์หรือพีระมิดเขาคลังนอกเนี่ยทุกคน ทั้งสี่ด้านเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะ ก็คือจะเป็นจัตุรัสอะสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือทุกด้านเนี่ยจะเหมือนกัน แต่ว่าใหญ่มากสำหรับการเที่ยวชม โบราณสถานเมืองศรีเทพ หรืออุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์ศรีเทพ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ใครชอบทริปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำทริปต่อๆไปด้วย แล้วก็ติดตามชมว่าทริปหน้าจะพาไปไหน ส่วนวันนี้ก็ ขอลาไปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
ตรงนี้ล่ะ
เอาก็ถ่ายไหนๆก็มาแล้วยืนถ่าย
อือฮึ
<laughs> เอาไปไหนตรงนี้มันตรงกลาง อืม โอเค
<chuckles>
ใหญ่ไหม ใหญ่ดีไหม
ใหญ่มาก ตรงนี้สถานที่อะไรคะ
เนาะ ไม่รู้เขาเรียกเขาคลังนอกอ่ะ